ญี่ปุ่นเป็นต้นแบบในหลาย ๆ เรื่องค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของรถไฟฟ้าที่หลาย ๆ ประเทศอยากพัฒนาตามให้ทัน โดยใช้เวลาถึง หกสิบ ปีด้วยกันค่ะ กว่าญี่ปุ่นนะคะจะวางเส้นทางการคมนาคมให้เชื่อมญี่ปุ่นทั้งเกาะไว้ด้วยกัน ด้วยความสะดวกสบายของระบบขนส่งมวลชนที่เข้าถึงเกือบทุกพื้นที่ในประเทศ ทำให้คนญี่ปุ่นมากถึง สามสิบแปด ล้านคนต่อวันใช้บริการรถไฟฟ้า ตามความเชื่อว่าทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยประเทศประหยัดพลังงาน รักษาสิ่งแวดล้อม อีกทั้งรถไฟฟ้ามาตรงต่อเวลาจึงทำให้กำหนดเวลานัดหมายได้แน่นอน อีกหนึ่งประโยชน์ของระบบการเดินทางด้วยรถไฟฟ้า จะกระตุ้นบรรยากาศของเมืองให้คึกคัก ผู้คนเดินขวักไขว่ เกิดการใช้จ่ายตามร้านค้าที่ตั้งอยู่โดยรอบสถานีรถไฟ ห้างสรรพสินค้า ช้อปปิ้งมอลล์ คอนโดมิเนียม และตึกออฟฟิศ จึงล้วนเป็นธุรกิจที่เกิดขึ้นเพื่อคว้าโอกาสตามความเจริญของระบบคมนาคมที่ทันสมัย
ภาคอสังหาเองก็ต้องรองรับยังไงนะฮะ ก็คือว่าจะเป็นเป็นที่อยู่อาศัยอย่างเดียว อย่างคอนโดมิเนียมแน่นอนเราทำอยู่แล้วนะครับ แต่เราต้องพิจารณาอื่นๆ อย่างเช่นจะเป็น retail จะเป็นออฟฟิศพฤติการการบริโภคประชาชนจะใช้วิธีใช้นะครับความสะดวกสบายของรถไฟ station ยิ่งมากขึ้น คนก็ยิ่งใช้เยอะขึ้นนะครับ และการเปลี่ยนแปลงของราคาที่ดินนะครับ ราคาที่ดินรอบสถานีก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับจะจะแพงมีราคาแพงกว่าที่อื่นนะฮะ เพราะเราเชื่อว่าพฤติกรรมการบริโภคนะครับ การใช้สอยออฟฟิศก็ต้องติดอยู่สถานี ออฟฟิศที่ทันสมัยนี้ต้องอยู่สถานีเลยนะครับ เพราะคนก็อยากจะอยู่อาศัยติดสถานีทำงาน live work and play on station นะครับ ไอ้ play ก็คือส่วน retail นะครับผมว่า retail ใหญ่ๆ ก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับ ว่าจะเป็น Paragon M Quartier จะเป็น Embassy นะครับ ก็ติดต้องมีสถานี ถ้า retail ไหนไม่มีสถานีผมว่า โอกาสที่จะมีธุรกิจที่ดีเนี่ยผมว่าจะจะจะยากขึ้นเรื่อยๆครับ
และความหวังว่ารัฐบาลไทยจะเปิดโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงตามหัวเมืองใหญ่ พลิกโฉมการพัฒนาที่อยู่อาศัยทั่วประเทศ โดยจะกระจายการพัฒนาไปยังหัวเมืองสำคัญสำคัญ โดยเฉพาะจังหวัดที่เป็นที่ตั้งสถานีรถไฟความเร็วสูง ยิ่งระยะเวลาการเดินทางสั้นลงมาก ทำให้คนต่างจังหวัดไม่จำเป็นต้องซื้อที่อยู่อาศัยเฉพาะในกรุงเทพ แต่สำหรับนักวิเคราะห์อสังหาริมทรัพย์กลับมองว่าควรพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้กับคนในจังหวัดมากกว่ามุ่งเน้นให้ทุกคนเดินทางเข้ามาทำงานในกรุงเทพ
satellite ที่ที่ดีก็ต้องมี แหล่งทำงานนะครับ เราก็ต้องมีงานทำใช่ไหมครับ สิ่งอำนวยความสะดวกที่จำความจำเป็นที่สูงก็คือโรงเรียนโรงพยาบาล ถ้าเรามีแต่ station กลางเมืองที่ ยังไม่มีงานทำเลย นะครับผมว่าองค์ประกอบหลายๆอย่างมันต้องประกอบนะครับแต่ปัจจัยหลักที่ผมมองก็คือว่าภาครัฐเองต้องสนับสนุนอุตสาหกรรม แรงมีงานการที่ในเมืองเมืองนั้นๆ
ประโยชน์ของการพัฒนาระบบคมนาคมไม่ใช่แค่อำนวยความสะดวกแก่คนในประเทศเท่านั้นค่ะ แต่จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตประชากรในระยะยาว เพิ่มศักยภาพในการแข่งขันกับนานาประเทศ เพราะคลื่นการลงทุนด้านแหล่งงานและที่อยู่อาศัยได้ขยับขยายไปสู่หัวเมืองใหญ่ในภูมิภาคมากขึ้น